โอ้ยเป็นตาแซ่บคักดูสิเนี่ย มาเด้อจ้า มากินน้ำยาขนมจีนน้ำยาปลาน้ำกันเด้อจ้า ลูกชิ้นปลาเน้นๆเลยนี่
อืม
เป็นตาแซ่บบ่จ้า อืม เส้นขนมจีนจ้ะ อืม เส้นขนมจีนจ้า อันนี้ผักกระถินจ้ะ เนี่ย ผักกระถินนี่กับผักปักทั่ว ถั่วงอก กะหล่ำปีใบแมงลักจ้ะ มาแซ่บๆน้ำกันเลยจ้า สวัสดีจ้า มากินขนมจีนน้ำยาปลาน้ำกันเลยจ้าแซ่บๆจ้า มา อืมผักเข้ากันหลายหลายผักก็มีกะหล่ำปี มีถั่วงอก มีถั่วฝักยาว มีใบแมงลักจ้ะ ผักชีลาวจ้ะผักชีลาว เฮ้ยแซ่บเนาะอืม
เผ็ดพอดีเลย
อืมม่วนใจแน่นี่
อืม มันชอบไปเก็บยอดอันอันนั้นมากเห็นไหมมันแสบเขาเก็บใหม่ๆยอดมาละไหมเนาะ
เออบ่ขมแม่ป่ะ
ก็คงแสบเนี่ยเดี๋ยวมันแตกเยอะหน่อยเก็บกิน
อืมบ่ขมมันมันแหม
อืม
ว่าไปกินมะนาว
อืมแสบเนาะ
มันก็บ่ขมแต่เนี่ยมันก็เป็นมันมันแหม
เดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวกิมจิได้ป่า
เออ เฮ็ดหยัง
มามามาเอเส้นเอเส้น
มามามา เดี๋ยวเติมมาอีกหน่อยก็ได้
เส้นบ่ นี่เส้น
จะมีใช้มันนั่น อืมแต่มันแซ่บ มีแค่ไม่น่า เดี๋ยวแก้ว อืมแซ่บบ่
แซ่บอยู่เนาะ อืมแซ่บอยู่ แซ่บนั่งนั่ง นั่งหลายๆคน
ขนมจีนนี่ต้องกินห่อนๆแต่กินซ้ำซ้องเนี่ยว่าแซ่บเลยเด้อบัด
แม่นเฮ็ด แม่น อีหยังก็สร้างเฮ็ดกินเทื่อเดียวกินแรก
แม่นมันแซ่บปานใดบัดเลี้ยวไปอุ้มกินแล้วบ่แซ่บซ้ำ
บอกพริกไม่สิเข้าตาน่ะพี่
อืม กาดขาวหัวไชเท้าแล้วก็ต้นหอม
อาหารญี่ปุ่นกันนะตัว
เกาหลีญี่ปุ่นได้เบิดกินกับป่น
เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อหลังป้าไปซื้อกะหล่ำปีกับต้นหอมมาดองหลายๆเอาไว้กิน แซ่บมันสิ
ต้มผักต้มผัก
ต้มผักนี่นี่หูสูตรแล้ว สูตรยังหูบ่ เขาคั่นแล้วล้างเรียบร้อยเอาเกลือใส่ เอาน้ำอุ่นนิดๆเนี่ยใส่ยำแม่ก็กินได้เพราะว่าแซ่บอืม
ต้องลองเลย
อืม
ตั้งแต่เขาบ่ได้เขาต้องลองเฮ็ดเบิ่ง
เออนี่ละลองเบิ่งเพราะว่าเขากินแต่เขาบ่ได้ใส่น้ำเขามาเลยเขาเอาข้าวเหนียวใส่หน่อยหนึ่งเลย
เอามาแล้งหน่อย
คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อกินอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าจิต นำแน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า